เอาละครับผมวันนี้ก็มาพบกับผม Dinnyp คนอีสานกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ใน map เอ้ยไม่ใช่ map ดิ ในเกมของ GTA San Andreas นะครับ เป็น EP 2 นะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนทำ quest ให้เด็กๆ หนูๆ น้องๆ ท่านผู้ชมดูกันนะครับน้องๆ นี่เราก็เกิดมาแล้ว เราเกิดมาที่ไหนเอ่ย นี่มาอยู่กับพี่ดำของเรานั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก๊งนี้เฮ้ยชักปืนทำไมน้อง ชักปืนทำไม ชักปืนทำไม หรืออยากมีเรื่อง ชักปืนทำไม ชักปืนทำไม ชักปืนทำไมวะ ไม่ชักปืนต่อหน้าพี่อะน้อง หนีไปไหน มีปืนเหรอ มีปืนแต่หนีไปไหน ฮะมีปืนแต่หนีเหรอ มีปืนแต่หนีเหรอ ชักปืนทำไม เฮ้ย เอาดิ เอาดิ จะมาเหรอ จะมาเหรอ บวกได้นะ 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 มาดิ ไม่กระทืบ กระทืบหน้า มึงแดกเหล้าเหรอ มึงไปแดกเหล้าไกลๆส้นตีนได้เปล่า ว้าววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  ตาย มาไงมาชักปืนต่อหน้าพี่ดำเหรอพี่อันธพาลใหญ่เลยนะน้อง ไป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  เราต้องไปที่บ้านเราก่อนนะ บ้านเราอยู่ไหนเอ่ย นี่นี่นี่บ้านเรา นี่นะครับ การที่เราจะทำภารกิจเราต้องมาที่แดงๆนี่นะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ทำภารกิจนี่นี่เราต้องไป อันนี้เป็นบ้านของเรา เฮ้ย ไหนที่ทำภารกิจว่าคนดู เชี่ย ที่ทำภารกิจหาย ผมจำได้นี่หว่า มันอยู่แถวนี้แหละ มันจะเป็นแดงๆอ่ะ เนี่ยมันอยู่นี้ที่ อันนี้มันให้เราไปไหนอะ อะไรคือแดงๆอ่ะ ไหนลองดูกันนะ ขี่รถเข้าไปดูก่อน ขี่รถไม่ได้เหรอ งั้นเราต้องเดินลงไปสินะ Come back อ๋อ มันให้มาตอนเที่ยง หรือตอน2 ทุ่มนะท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้มันยังไม่เที่ยงเลย ไป งั้นเราไปหาคนอื่นฟาดรอครับ คนดู ฟาด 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 มึง เอาเหล้าขอเหล้าหน่อยเพื่อน ขอเหล้าให้พี่ดำหน่อย เอาเงินมาเอาเงินมามีเงินก็ไม่บอก มีเงินก็ไม่บอก ไปท่านผู้ชมเราจะไป หนีตำรวจโชว์นะ เฮ้ย พี่เสื้อแดงเท่จังอะ เฮ้ยหวัดดีหนุ่มเท่จังอะเป็นวีบอยหรือไง เดี๋ยวมานั่งถิ่นพี่น้อง ไปไปไปท่านผู้ชม มันมาเที่ยงถึง2 ทุ่มเหรอ เราจะมาสอนท่านผู้ชม part ที่แล้วนะตำรวจทำเราไว้แสบมากเลยนะคุณดู ซึ่งวันนี้เราก็จะมา สอนหนีนะตำรวจกันนะ อุ้ยรถด้านหน้าเท่มากเลยคุณดู นี่เราปล้นรถนี้ดีกว่าเราปล้นรถนี้ดีกว่า ขอรถได้ไหมนาย นาย นายเอ๊ะขอรถได้ไหม มันไปแล้วอะคนดู อุ้ยรถนี้ก็ได้รถนี้ก็ได้ เอารถนี้ดีกว่า ขอรถได้ไหมเจ๊เจ๊ ไปบ๊ายบาย รถสีขาวสีขาวก็เท่นะ อุ้ยขอโทษทีครับผมชนผิดครับ ผมพอดีผมมึน <laughs> ไหนมีตำรวจปูแฮะ เฮ้ยนี่ไงตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจสบายดีไหมครับโอ้ยคุณตำรวจครับอย่าเบียดผมครับคุณตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจ คุณตำรวจทำอะไรครับ คุณตำรวจ คุณตำรวจครับ โอ้2 ดาวแล้วคุณดู2 ดาวแล้ว2 ดาวแล้ว2 ดาวแล้ว มาดิพี่ให้ทั้งกลมไหมน้อง พี่ให้ทั้งกลมไหมน้อง ชน ชนหมด เฮ้ยคุณตำรวจเล่นปืนเลยเหรอใจเย็นกันหน่อย ใจเย็นกันหน่อยครับคุณตำรวจใจเย็นหน่อย คุณตำรวจจะ เล่นปืนกันเลยเหรอ อุ้ยรถพังรถพังคุณตำรวจ คุณตำรวจก็ยิงผมรถพังเลยเหรอ บึ้ม เฮ้ยขอได้ไหมอ่ะคุณตำรวจ ขอได้ไหม โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยจะตายแล้วโว้ว โว้วโว้วผมจะตาย ไม่ help me please คุณตำรวจก็เล่นแรงยังอ่ะเฮ้ย นุ่ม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 รอก่อนนุ่ม เฮ้ยนุ่ม นุ่มนุ่มซิกแซกซิกแซกไอ้น้อง เอ้ยเป็นไงพี่มีแก๊งนะน้องตำรวจ ไปละ ชิงก่อนได้เปรียบ ไปเราก็ขับรถหนีจากนี้เลยนะคนดู แหมน ตำรวจมาเป็นร้อยก็จับพี่ไม่ได้หรอกน้อง พี่ไปละ มามามา เดี๋ยวตามรางรถไฟนะผู้ชม นี่ พอดีผมเฟี้ยวเกินไงคนอื่นขับทางชัน ทางถนนธรรมดาผมขับทางรถไฟอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะคนดู ไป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  เราขับทางรถไฟไปเลยนะคนดู เฮ้ยแต่ผมจะตายแล้วนี่หว่า เดี๋ยว เราจะมาตรงนี้ทำไมก่อน ชิบหายแล้วรถไฟมาเหรอ โอ้ตำรวจเขาก็มานะผู้ชม นี่เราไปร้านพิซซ่าดีกว่าคนดู ซื้อพิซซ่าแดกกันดีกว่า ไปไปไป
In the game of checkers in life, sometimes you make the wrong move and get jumped. If you make
ท่านผู้ชมแบบฝีมือการขับรถของผมก็แบบระดับโลกเลยนะ ผมขับแบบน่าจะตึงที่สุดในเกมแล้วคนดูเว้ย มาขวางทำไมวะน้อง เฮ้ยตำรวจมันยังตามมาอีกเหรอ ดาวยังไม่หมดนะคนดู เอ้า เอ้า เอ้ามาชนผมทำไมครับคุณตำรวจ นี่เรามาร้าน อันนี้ก่อน ร้านเสริมสวยร้านเสริมสวยเข้าไปเลยเข้าไปเลย วายพี่ไม่ตายน้อง เฮ้ยช่วยด้วยลุงคุณตำรวจเขาจะฆ่าผม มันจะยิงผมตายห่าแล้ว นี่เรามาเสริมสวยดีกว่านะคุณดู เราก็เสริมอะไรดีอ่ะ ทรงไหนเท่ๆมั้งวะมีแต่แพงๆว่ะไอ้ดำมันไม่ชอบเลย เอาทรงไหนดีวะคนดู เราก็มีเงินเท่านี้ด้วย เอาทรง เอานี้ไหมหัวฟูเนี่ย เอาหัวฟูดีกว่าคนดูหัวฟู จัดให้ผมหน่อยครับช่าง เหี้ยอะไรวะเนี่ย ขอบคุณครับช่างเอาเหี้ยช่าง เฮ้ยลืมจ่ายตังค์ช่างมันไม่ทำให้ผมเลยเอ้ยชิบหาย ถ้าหลอกไปตอนนี้เราโดนยิงแน่ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะ ก็เมื่อกี้ผมก็ไป ตายรถระเบิดตาย โอ้โหโคตรแย่เลย ก็ตอนนี้ก็เป็น ตอนเย็นนะเราก็ ต้องรีบไปที่บ้านนะครับเพื่อไปรับ quest นะท่านผู้ชม ไป
How that sound?
ตอนนี้เราต้องรีบไปเลย ไม่งั้นเราจะไม่ได้ quest อีกนะ เราก็ซิ่งหมดปอกโอ้ยเบรกก่อน ข้ามสะพานนี้ไป ไป ไอ้ดำรีบซิ่งไปเร็วดำ ไป ไปทีละนิดไปทีละนิด ไปเลย นี่ด้านหน้าเอง เฮ้ยรถอะไรเนี่ยไอ้ขับไม่ดูตามมาตราเรือเลย ไปท่านผู้ชมเราก็ถึงบ้านแล้วนะเราก็ไปรับ quest กัน นี่ลงฮ่าฮ่าพี่ดำมาแล้วครับพี่ดำมารับใช้ชาติแล้ว เอาละ เพื่อนเรากำลังปลูกต้นไม้เหรอ เฮ้ยหัวแก๊งทำนี่อะไร
What you doing? Digging graves?
เฮ้ยกูกำลังปลูกต้นไม้วะ
Damn, where the fuck I put it, man?
เฮ้ย ท่านแน่เป็นมาเฟียแบบนี้ มีจิตใจเมตตาปลูกต้นไม้ด้วยเหรอวะรักธรรมชาติ
What things, fool?
โอ้
My homie LB
เฮ้ย
told me about this army motherfucker got all the guns
มึงต้องมาช่วยกูปลูกนะ เว้ยเพราะว่าต้นไม้ที่กูปลูกอะมันเยอะมากๆกูอยากให้บ้านเรามีธรรมชาติว่ะ โอเคเลยหัวหน้า
Yeah, you always down,
โอ้ ดีมาก
when you ain't around here.
อ๋อ
Fuck you.
แป๊บนึง
Damn.
แม่งเอ้ย
You want some of this? Nah, man. I'm cool
เชี่ยกูปลูกต้นไม้ตายวะเชี่ยกูปลูกต้นไม้ไม่เป็นวะเพื่อน เฮ้ยแล้วมึงปลูกอะไรอย่างนี้วะเพื่อน อะไรของมึงล่ะไอ้ดำ
Yeah,
นี่วิธีการปลูกต้นไม้นะนี่เขาทำอย่างนี้กูทำถูก มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
Let it go.
เฮ้ยมึงทำอะไรของมึง เสือกไอ้ดำ
Get in, fool.
ไปดำเราไปส่งของดีกว่าวะ ก็ได้วะลูกพี่ ไปเดี๋ยวผมขับเองนะลูกพี่ เราต้องไปขับที่ไหนเนี่ยเรา อ๋อ
Is this old motherfucker?
เราต้องส่งต้นไม้นี่ตรงนู้นเหรอลูกพี่ได้
Right, Carl.
ไป
You always right. That's my homie, Mr. Right. Shut up.
ผมจัดให้เลยลูกพี่
Stop me. Who can't? Whatever.
โอ้โหและรถอย่างเต่าอ่ะท่านผู้ชมโอ้เราต้องไปส่งของอะไรไม่รู้นะครับให้เขาเนี่ย นี่แล้วผมแบบลัดไฟแดงไง ฮ่าฮ่า เฮ้ยมาเจอคู่อริเฮ้ยเฮ้ยอย่าเหี้ย เวลาทำงานทำการของกู นี่ไฟเขียวแล้วก็ เลี้ยวโชว์หน่อย มีเวลาอยู่แค่7 นาทีนะคนดู เวลาน้อยมาก ไป ผมกำลังเร่งอยู่ครับลูกพี่โอ้ยไอ้ดำเร่งหน่อยดิวะ ได้ครับลูกพี่ผมกำลังไปสุดชีวิตเลยครับ ไป นี่ครับผมด้านหน้าเราเองด้านหน้าเราเอง อ๋อ ด้านไหนวะด้านล่างเหรอ เฮ้ยเฮีย ขับรถดีๆหน่อยน้อง เราต้องไปส่งอีกทางหนึ่งนะคนดู เฮียเรามาผิดทางแม่ง ไป เฮ้ยไอ้ดำเร็ว เดี๋ยวลูกค้าเราไม่พอใจหรอกเว้ย ได้เลยครับลูกพี่ผมกำลังรีบอยู่ครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว เบรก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  ไป เลี้ยวขวา มาแล้วลูกพี่ผมมาแล้ว นี่ถึงแล้วครับ Let's go ลงกันเลย
Grab the guns and bounce out.
เฮ้ย ไอ้ดำ มึงก็ขับรถเฟี้ยวดีว่ะงานนี้กูว่าเราต้องได้เงินเยอะเลยว่ะ
Stop me, you buster Carl.
ลูกค้าเราอยู่ในด้านในวะดำ อะไรนะครับลูกพี่ลูกค้าเราอยู่ด้านในเหรอไป สวัสดีครับ อ๋อ อะไรวะเนี่ย ทำไมบ้านนี้มันแปลกๆวะ โอ้ยพ่อหนุ่ม ฉันเนี่ย ก็ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย โอ้ยลูกพี่มันมีคนนอนโซมเหรอ ไม่เห็นมีลูกค้าเราเลยว่ะลูกพี่ เนี่ยแต่มีของอะไรไม่รู้อ่ะ ของนี้เป็นของเถื่อนเนาะที่ลูกค้าควรให้เรามา
Keep it coming, CJ.
เอาไปลูกพี่ อ๋อเราต้องแบกของนี้นะเพื่อไป โอ้ยไอเด็กเหี้ยมึงขโมยของกูไปทำเหี้ยอะไร โอ้ยก็ใจเย็นกันหน่อย โอ้ยไอเด็กเหี้ยมึงเข้ามาบ้านกูทำไม
Let's get up out of here.
โอ้ยชิบมาแล้วชิบมาแล้วเหี้ยเราโดนเจ้าของบ้านไล่
Where the hell you at, man?
เอ้า ไอ้สัตว์ หายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่ชิงกูเหี้ย โอ้โห mission fail ครับคนดู โอ้โห mission fail แล้วเราโดนตำรวจจับอีก ไอ้เหี้ยลูกพี่มันชิ่งหนีกูไปแล้ว อ๋อเมื่อกี้เราเข้า ห้องผิด <laughs> เฮ้ยอยากได้รถด้านหน้า อ๋อเราเข้าห้องผิดครับคนดูแล้วเราไปเจอเจ้าของบ้าน แล้วเขาเห็นเราก่อนโอ้ยสวยเลยคนดู ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยนู้นแม่งขับหนีกูไปแล้ว ลูกพี่แม่งทิ้งกู เหี้ยแล้วกูโดนตำรวจจับไม่พอ โดนเจ้าของบ้านไล่ยิงมาไม่พอเหี้ยยังโดนตำรวจไล่อีก ลูกพี่แม่งก็ทิ้งกู ชีวิตโอ้โห มาดิ แต่ทักษะการขับรถผมอะชั้นเลิศนะตำรวจยังจับผมไม่ได้อะตอนเนี้ย ไปไปไป มาดิวะ ผมอะเป็นใหญ่สุดในลาซานโตแหละดู โอ้ยหลีกทางไปน้อง นี่เป็นไงเป็นไง พี่มาแล้วน้อง ดูผมจะดิฟโชว์ครับท่านผู้ชม เข้าช่องเลย โอ้โหทางตันเนาะ ลงได้ไหม ลงได้อยู่ลงได้อยู่ นี่เราอยู่ในช่องแคบมาละกันนะท่านผู้ชม โอ้โหตำรวจที่ตำรวจเห็นนี่เหรอ ใจเย็นหน่อยสิครับคุณตำรวจ มาสิเอา คุณตำรวจทำอะไรครับคุณตำรวจ ไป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  นี่เราเข้าช่องแคบมะละกาตรงนี้ได้นะ เข้าไปเลย คุณตำรวจครับผมทำอะไรผิดนะครับ ผมแค่ไปแบกปูน บ้านเขาเองนะครับ เฮ้ยรถมอไซค์ท่านผู้ชมมารถมอไซค์ดีกว่าไหมเฮ้ยพ่อนม ขอรถมอไซค์ได้ไหมอ่ะ ขอรถมอไซค์ดีหนุ่มเอาหนุ่มทำไรหนุ่ม เฮ้ยหนุ่มขอได้ไหมอ่ะรถมอไซค์เนี่ยโอ้โหแล้วผมอย่างแว้นอ่ะคุณผู้ชม อย่างแอคอย่างแอค ไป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  แหวน และไอ้ดำมันมากับรถคู่ใจมันไง ตำรวจก็จับผมไม่ได้ช็อตนี้ แต่เราต้องหาวิธีรอดจากตำรวจก่อนนะคุณดู ไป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  เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน ขึ้นเขานะคนดูขึ้นเขาขึ้นเขากัน นี่ รถมอไซค์เราโอ้ยติดติดติดไอ้ดำมันติด เฮ้ยตำรวจตำรวจขับอะไรตำรวจ มาดิ ให้ทั้งวันก็จับผมไม่ได้ ให้ทั้งวันก็จับผมไม่ได้อะแล้วเข้าป่าไง แล้วผมมาเพื่อเข้าป่าไง มา โอ้ยชิบหายแล้วคนดูไอ้เหี้ย โอ้แล้วทางนี้มันเป็นทางน้ำ เฮ้ยช่วยด้วยครับ ไอ้ดำมันจมน้ำ อุ้ยปลาเต็มเลยคนดู เราจะขึ้นทางไหนวะเนี่ย มันต้องว่ายขึ้นทางไหนอะ เหลือ1ดาวแล้วคนดูเหมือนเราจะรอดนะ แต่เราจะไม่รอดจากไอ้นี่เลยรอดจากน้ำ เฮ้ยช่วยผมด้วยครับมีใครอยู่แถวนี้ไหม โอ้เราต้องว่ายนะคนดู ไม่งั้นแล้วก็ที่เราออกซิเจนหมดก่อนมั้ยเนี่ย ไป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 โอ้เลยลูกพี่แม่งก็ทิ้งผมไปนะ เฮียผมแค่ทำงานพลาดน้อยนิดหน่อยเอง อุ้ยเจ้าของบ้านใครจะไปรู้ว่าเจ้าของบ้านมันอยู่ในห้องนั้นอ่ะ ไปไปไป ว่ายน้ำไปนะคนดู เราน่าจะรอดจากตำรวจแล้วแหละตำรวจเหลือ1ดาวเอง นี่เราก็เจอทางขึ้นแล้ว เฮ้ย ภารกิจของไอ้ดำ แม่งซวยจัด ทำภารกิจก็ไม่ผ่าน ลูกพี่แม่งก็ทิ้งตำรวจแม่งก็ไล่เจ้าของบ้านแม่งก็เอาปืนไล่ยิงเฮ้ยไอ้ดำท้อ